นี่คือลัคกี้หลังจากที่ดีขึ้นนะครับ อาการอักเสบดีขึ้นนะครับ ตาก็เริ่มไม่บวมไม่บวมหายบวมแล้ว ก็ตอนนี้แต่ก็ยังใส่ตัว collar ไว้อยู่ เพื่อป้องกันให้เขาเอามือข้างซ้ายมา เขี่ยนะครับมาทำให้ตามันอักเสบเพิ่มอีกตอนนี้ก็ยังให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ยาแก้อักเสบไปก่อน ส่วนยาแก้ปวดไม่ได้ให้แล้วครับลัคกี้ก็เริ่มซ่าได้เริ่มเห่าได้ ตอนนี้คือเข้ามาในบ้านนี่คือ มาขอข้าวกินนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้อาหารก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ จากเดิมที่ให้อาหารที่เป็นอาหารคนเป็นไก่เป็นตับเนี่ยเลิกเลย เพราะว่าจะปรับเปลี่ยนเรื่องการดูแลผิวหนัง การดูแลขนเขาต่อก็จะให้กินเฉพาะหมูนะครับ แล้วก็ปลานะครับ แล้วก็จะฝึกให้กินอาหารเม็ดต่อไปโอเคไหมกี้ ไม่ตามใจนะต่อไป ไม่ตามใจแล้วนะ เข้าใจไหม <laughs> เน้นดู เข้าใจไหมนี่อบรมเนี่ยสั่งสอนเนี่ย แต่ก็เสริมสร้างช่วงที่ป่วยไม่สบายนี่ก็ ผอมมากครับ ตอนนี้คือจับไปที่ขาที่ ด้านหลังขาหลังลำตัวนี่คือไม่มีกล้ามเนื้อเลยครับ ตอนนี้ ลัคกี้ต้องมาฟื้นฟูกำลังกันต่อนะ เพราะว่า โอเคครับเราจะรักษาผิวหนังให้หล่อๆเหมือนเดิมลัคกี้นะ มาทำปากอะไรใส่เงี้ย มาเบ้ปากทำไม แปลว่าอะไรกี้เบ้ปาก ฮะ หมายความว่าไง คุณหมายความว่ายังไง คุณต้องการอะไรกี้คุณต้องการอะไรครับ คุณต้องการอะไร <laughs> อะไรกี้ เป็นไร อยากได้อะไร ต้องการอะไรครับ ตาข้างซ้ายตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ก็ ดูไกลๆก็มองไม่ออกหรอก ตอนนี้เขาก็ปรับตัวได้ใช้ตาข้างขวาข้างเดียวแต่เดินไปก็ไม่ชนสิ่งของอะไรแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ถอดแล้วเนี่ยไอตัว คอลล่าเนี่ยก็สบายแล้วนะ อยู่เฉยๆเลย ถ้าเข้ามาแล้วอย่าเดินไปเดินมา โอ้ปิดประตูแล้วก็เปิดประตูเองได้ขนาดมีลำโพงโทรโข่งอยู่นะครับ อยู่เฉยๆเลยนะอย่าเดินไปเดินมานะถ้ามาอย่ามาสั่นคนในบ้านด้วยนะ เข้าใจไหม นอนไปเลยอะ ถ้ามันร้อนไม่ได้ทนไม่ไหวก็นอนไปนอนไปเลยอย่าเดินไปเดินมานะ เข้าใจป่ะ ตอนนี้ก็ ต้องป้อนอาหารเด็กนะครับ เพราะว่า เขามี คอลล่ามีลำโพงอยู่ก็เลยทำให้กินลำบาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องให้ยาด้วย เป็นหมาที่กินยาโคตรยากเลย นะครับ ช่วงหนึ่งลำบากโดยการเอา บดยาแล้วก็เอาสลิงฉีดให้มันก็ ขัดขืนนะครับ แล้วก็ จนแม่เขาได้รับการ ทดลองฟันมาละหนึ่งครั้ง ก็เลยเอาวิธีใหม่คือ เอาหมูมานะครับเวฟให้อบให้เสร็จแล้วก็เอายาเข้าไปในเนื้อหมูเลยครับ เรียบร้อยครับลัคกี้กลืนกึ๊บกึ๊บเข้าไปง่ายเลย อันนี้คือให้กินยาก่อนคือป้อนก่อน ป้อนให้กินเนื้อก่อนเพราะว่าลัคกี้ไม่เคี้ยวครับกลืนกึกเลย พอกินระยะหนึ่งแล้วก็เอาคลุกกับข้าว เอาหมูมาหมัก กับซีอิ๊วขาวแล้วก็ อบให้แล้วก็คลุกกับข้าวลัคกี้ก็เริ่มกินข้าว ช่วงนี้ก็ จะ บำรุงร่างกายเขาก่อนว่าตอนนี้ผอมมากเลยครับ อีกนิดอีกนิดนึงก็จะกลับมาแข็งแรงอ้วนเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวไปรักษาผิวหนังต่อนะครับให้มันหายขาด เขากินด้วยความ หิวกระหายครับว่าวันนี้ผมหิวข้าวมากเลยครับโอ้โห กินแล้วก็สะบัดสะบัด ลัคกี้ ลัคกี้โชว์ความฟิตครับ ชอบเอาเล็บไป ขูดขูดกับพื้น อันนี้ก็ยังไม่ค่อยชอบใจที่มีอะไรมา พันธนาการที่คอครับพยายามจะเอา ไปขูดไปขีดไป ถูกับ พื้นถนน อย่าเอาไปขูดจี้ กี้ก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยสนใจเพื่อนเท่าไหร่ กำลังรำคาญ คอนล่าอยู่ ลักกี้เล่นกับเพื่อนหน่อยเร็ว เล่นกับเพื่อนเร็ว อย่าเอาหน้าไปขูดอย่าเอาหน้าไปขูด หลังจากที่แม่ ป้อนข้าวป้อนยานะครับตอนนี้กินข้าวเก่งมากครับกินท่าทางจะไม่อิ่มนะเนี่ย กินเอาหมูมาอบ ให้แล้วก็ ให้ป้อนเอายาเข้าไปในหมู ตอนนี้ซ่าได้แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยววันที่ยี่สิบ เก้าครับหมอนัดให้ไปเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่กินยาปฏิชีวนะแล้วก็ยา แก้อักเสบไปนะครับครบโดส น่าจะดีอยู่ครับตอนนี้ก็เหลือทำความสะอาดดวงตาไว้นะครับ ไม่ให้มันถลนออกมา อ่ะเฝ้าบ้านนะกี้วันนี้ แล้วเจอกันบ๊ายบาย ให้อาหารเด็กที่ริม ริมสระน้ำนะครับมีปลา
โอ้ยงับมือแม่อุ้ย
หิวมากครับลัคกี้ตอนนี้แม่ต้องป้อนอาหาร โดยหลอกให้กินยานะครับ ให้กินยาที่ซ่อนอยู่ในเนื้อ หิวมากครับตอนนี้ดูดิครับ ว่านอนสอนง่ายครับตอนนี้รอข้าวเลย ลัคกี้ก็ว่างๆลัคกี้ก็จะมาชมปลานะครับ ปลาอย่างนี้มีอยู่ เจ็ดตัวครับแต่ก่อนมีอยู่แปดตัว ตายไปแล้วหนึ่งตัว <coughs> ลัคกี้ก็จ้องแม่ด้วยสายตา มีความหวังครับว่าผมหิวมาก <laughs> ตอนนี้กินยาไปเรียบร้อยยัง
เนี่ย
กินยาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แม่กำลังทำอาหารให้ ดูลักษณะของลัคกี้ครับเวลา เรากินข้าวได้ สายตาที่มีความสุขมากเลยครับ <coughs> จ้องไม่ขมิไม่ขยิบตาเลยครับ
เดี๋ยวอยู่ข้างล่างนี่ อยู่ข้างล่าง
น่ะน่ะน่ะ ไม่เห็นแน่น่ะ
มองไม่เห็นไม่เห็นมันรออยู่ข้างบน นี่ลูกนี่ลูกนี่ลูกนี่นี่นี่อ่ะอ่ะนี่
ที่จริงมันก็ก้มกินได้ ต้องสะบัดกันนะครับกินข้าวแล้วต้องสะบัด ไม่รู้จะสะบัดทำไม
มันไม่ได้เพราะว่ามันจะเอาช้อนของมือ กินแป๊บเดียวกี่โมงแล้วเนี่ย
ทันอยู่หรอก กันนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ อ่ะเข้าบ้านนะ โอเคนะบ๊ายบาย อนุญาตให้ลัคกี้เปิดประตูเข้าบ้าน ถ้าลัคกี้จะเข้าบ้านเข้ามาแล้วให้นอนอยู่เฉยๆอย่าเดินไปเดินมาแล้วก็อย่าสั่นขนในบ้านเข้าใจไหม เราเรามาอยู่ตรงที่ของตัวเองเนี่ย เดี๋ยวถ้าแม่รู้ว่าเข้าบ้านเดี๋ยวโดนแน่กี้ เข้ามาก็ ปิดประตูไว้ยังเปิดประตูเข้ามาเองได้ครับวันนี้เขาเปิดประตูเข้ามานะครับ สงสัยอากาศข้างนอกร้อนมากใจดีให้อยู่ข้างในบ้านได้อย่าให้แม่รู้แต่ว่าลัคกี้ต้องอยู่เฉยๆ เออนอนลงนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ของตัวเองไป ทำท่าปิ้งไก่ไปครับแต่ว่าห้ามเดินไปเดินมาก็ห้ามสั่นขนถ้าจะสั่นขนไปสั่นนอกบ้านโอเคไหม เข้าใจ ถ้าเดินไปเดินมาแล้วก็สั่นขนจะไล่ออกไปข้างนอกนะ โอเคนะกี้ เข้าใจไหมครับ โอเค สั่นหางแปลว่าเข้าใจนะ เป็นไรครับ เป็นไรลูก กี้ ลักกี้ครับเป็นไรครับ ลักกี้เป็นไร ถึงแม้ว่าลักกี้จะตาข้างซ้ายมองไม่เห็นแล้วแต่ก็ ยังหน้าตาหล่ออยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวพอดีขึ้นแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์จะพาไปพบหมอน่าจะเอาได้เอาคอลล่าออกได้ ลักกี้สบายตัวขึ้นมาอีกนะครับ หลังจากนั้นก็จะรักษาผิวหนังต่อที่ผิวหนังเขาเริ่มดีขึ้นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพารักษาหมอผิวหนังต่อนะจะได้กลับมาหล่อๆเหมือนเดิมครับ เฝ้าบ้านนะลักกี้ไปทำงานก่อนนะ เจอกัน เป็นไรไม่รู้ครับ
พี่คะ
เมื่อเช้ายังกินข้าวดีๆเลยตอนนี้รู้สึกว่านอนอยู่ท่าเดียวครับ
พี่คะ พี่คะ
แม่กำลังคุยด้วยอยู่ครับ
พี่คะ
ไม่สนใจแม่เลยเหรอกี้
อ้าว พี่คะ
เอา
หนู
สงสัยน้อยใจที่วันนี้ทำไมแม่ไม่มาป้อนข้าวผมไงวันนี้เจอพ่อป้อนข้าวนะครับ
อ้าว ทำไมล่ะ ทำไม ทำไม เป็นอะไร
ไปไปทำงานแล้วกี้เจอกัน
พี่เป็นอะไร
เย็นนี้
เป็นอะไรคะ